เอสกันตพงศ์เล่าวินาทีเฉียดตายอีกครั้งพร้อมแจ้งกำหนดการบวช หลังจากที่ก่อนหน้านี้เอสกันตพงศ์บำรุงรักเกิดอาการวูบหมดสติจนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วน และอยู่ในอาการหมดสติหลายเดือนสาเหตุจากโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน ซึ่งต้องเข้ารับการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ และหลังจากนั้นสามารถกลับมาทำงานและใช้ชีวิตได้ตามปกติอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เอสกันตพงศ์มีแผนจะเดินทางไปประเทศอินเดียเพื่อศึกษาพระธรรมแต่เกิดเหตุไม่คาดคิด เมื่ออาการป่วยของเขากลับมากำเริบอีกครั้งจนต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลทำให้แผนการบวชต้องถูกเลื่อนออกไปก่อน โดยเอสกันตพงศ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อัปเดตอาการป่วย และแจ้งกำหนดการบวชว่าเป็นการที่ตั้งใจมานานแล้วแต่มีอีกเรื่องที่ทุกคนยังไม่ทราบพอดีผมกำลังเก็บรวบรวมข้อมูลคือผมเข้าโรงพยาบาลรอบที่ สองถึงสาม เครื่องกระตุ้นหัวใจทำงานความจริงคือทำงานไปอีกครั้งก็คือวันที่สิบเก้าพฤศจิกายน และผมก็อยู่โรงพยาบาลถึงยี่สิบแปดพฤศจิกายนเลยปกติผมก็นึกว่า เครื่องทำงานนิดเดียวไม่เป็นไรแต่รอบนี้เครื่องทำงานแล้วพอถึงโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินหัวใจหยุดทำงานหยุดเต้นแต่โชคดีที่ถึงห้องฉุกเฉินพอดีจะไม่ได้ว่าคุณหมอใช้เครื่องอะไรเพื่อให้หัวใจกลับมาทำงานเหมือนไม่ให้เสียชีวิต โดยที่ผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ำพอผมตื่นขึ้นมาถามคุณหมอว่าจะเริ่มทำหรือยังคุณหมอบอกว่าหัวใจหยุดเต้นไปนานแล้วผมเลยบอกว่าเพิ่งทราบก็เลยทำให้รู้สึกว่าที่วางแผนอยากจะบวชไว้ก็เลยตั้งใจว่าจะบวชตรงกับวันที่ออกมาซึ่งกลับจากโรงพยาบาลยี่สิบแปดพฤศจิกายนก็ตั้งใจยี่สิบแปดธันวาคมนี้ครับจะบวชความจริงวางแผนเรื่องการบวชจะไปบวชที่อินเดียแล้วก็เข้าโรงพยาบาลก่อนไปบวชอินเดีย ประมาณวันสองวันก็เลยเลื่อนที่อินเดียไปแล้วพอเลื่อนไปสักพักก็มีเหตุเกิดขึ้นอีกก็เลยรู้สึกว่ารอบนี้ขอให้ไม่เกิดเหตุอะไรดีกว่าผมตั้งใจอยากจะบวชจริงๆ